อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากเกินไปสำหรับใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะทุกๆการกดติดตามด้วยขอบคุณที่สมัครสมาชิกด้วยนะคะใครสนใจสมัครสมาชิกอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีนะคะแล้วก็ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักจองคิวทางไลน์ได้เลยแล้วก็ใครนะคะสนใจร่วมบุญนะคะทำโรงทานนะซึ่งนุ่นจะไปทำวันที่30นี้นะคะร่วมกับเพื่อนนะคะก็ทักมาทางไลน์สอบถามได้นะคะมาสะสมแต้มบุญไปด้วยกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าเช้านี้เขาฝากบอกคุณว่าอะไร มันคงเป็นเวรกรรม เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำกรรมอะไรกับคุณไว้เยอะมากๆและตอนนี้มันกรรมนั้นนะมันได้สะท้อนกลับ มาเข้าเขามาโดนเขานะคะ นุ่นจะเป็นแถวแล้วนะ ที่ผ่านมาฉันรู้ว่าฉันทำกรรมหรือฉันทำไม่ดีกับเธอแล้วผลของการกระทำผลของกรรมนั้นน่ะ มันกำลังกลับมาเล่นงานฉันฉันรู้ว่าที่ผ่านมาฉันผิดฉันไม่ดีฉันมัวแต่ไปสนใจกีฬาดนตรีงานอดิเรกซึ่งฉันไม่ได้สนใจเธอหรือที่ผ่านมาฉันนึกว่าเกมความรักมันเป็นแค่เกมมันคือการแข่งขันก็ไม่ได้ทุ่มไม่ได้คิดใช้หัวใจอย่างจริงจังอะ จนทำให้เธอรู้สึกแย่แล้วเธอก็เลยรู้สึกงอนหรือเธอก็เลยรู้สึก ถอยจากความสัมพันธ์นี้ไปอ่ะ เธออาจจะแค่กำลังงอนอยู่ก็ได้แต่ฉันรู้สึกว่าการงอนครั้งนี้มันแปลว่าเธอไม่เอาละเธอโนเธอปฏิเสธเธอต่อต้านเธอไม่โอเคกับการที่ฉันเล่นสนุกแบบเนี้ยมาเล่นสนุกกับใจของเธออะเธออาจจะไม่โอเค แล้วพอเธอไม่โอเคอ่ะมันกลายเป็นว่าฉันคิดมากไงมันเหมือนกรรมได้ทำหน้าที่ของมันได้ตอบสนองฉันละ แล้วฉันก็กลายเป็นคนที่เอาเธอออกจากหัวไม่ได้คิดมากกังวลใจหวาดระแวงไปหมดเลยกลัวว่าเธอจะไม่กลับมากลัวว่าเธอจะไม่ให้อภัยกลัวว่าเธอจะ ใจเย็นแล้วหายไปเลยใจเย็นในที่นี้คือ ไม่สนใจอีกเลยไปสนใจเรื่องอื่นเพราะเธอเป็นคนจิตใจดีนะเธอคงจะไม่มาว่าร้ายหรอกแต่เธอคงจะหายไปแบบเหมือนปงอะ ทั้งที่ฉันเองก็ยังอยากไปต่อนะมันจะต้องหาวิธีอะไรที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดำเนินต่อไปสำหรับฉันนะเพราะฉันไม่ได้อยากเลิกหรือไม่ได้อยากให้เธอหายไปจากชีวิตอะ ตอนนี้คือมันทุกข์ทรมานใจมากเลยนะรู้แล้วว่าเนี่ยคือกรรมจริงๆที่ทำไว้กับเธอเราจะต้องแก้ไขหรือแบบอยากจะอ้อนวอนขอโอกาสขอร้องอะ ก็ยังไม่มีสิทธิ์เลยทำได้แค่คิดมากแล้วก็ทำได้แค่แบบ ถามตัวเองว่าจะต้องทำยังไงทำยังไงให้ได้เธอคืนมาซึ่งมันเป็นความทุกข์มากๆเลยนะ แต่ฉันรู้ว่า เธอเองอ่ะก็ไม่ได้คิดร้ายหรือไม่ได้โกรธฉันหรอก เพียงแค่เธอรู้สึกเหนื่อย หรือเธอก็แบบอยู่ในช่วงของการงอนน่ะ แต่การงอนของเธอมันน่ากลัวนะ งอนในที่นี้คือแบบพร้อมปล่อยมือพร้อมปล่อยวางเลย ฉันเองก็เลยแบบเครียดอะแล้วก็เป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้มีโอกาสนะ ฉันจะ ไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว คือเข็ดแล้วเข็ดแล้วจริงๆ นี่คือข้อความที่เขาฝากบอกคุณตอนเช้านะคะ ราศีธนูค่ะ ราศีกัน ราศีกุม ราศีกรกฎค่ะ และ ราศีสิงห์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook IG ของเขานะคะ จะมีตัว O ค่ะ ตัว J ตัว T ตัว N หรือตัว Z นะคะ ตัว I ค่ะ ตัว T ค่ะ ตัว V นะคะ แล้วก็ มีตัวJ อีกหนึ่งตัว วันอาทิตย์ วันพฤหัส วันอังคาร วันจันทร์ วันพุธ วันเสาร์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทางช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย